เพิ่นดำบักโคลัมบีนะครับ ที่หยิบเลย
โอ้ได้เถิม
ตะมวนเนาะ
โอ้นึง
ม่วนครับม่วน แห้งครับตรงแห้ง
ให้ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้เบี้ยหักไหมนี่
คักเนาะโอ้
ห้อยโอ้ยยังแก่ข้างหลาย
<laughs> โอ้ก็หิวเป็นตะเบาเหรอมันนะ
เดี๋ยวลองหิวก็เป็น
<laughs> ว่างๆมื้อนี้ฝนตกผ่านมา
ห้าแผง ฮะที่แล้วเราไปที่แล้วแล้ว
เหลือสองแผง
เข้าบ้านเนี่ย
จะเอาเลยติเนี่ย
เอาแล้วครับ
อืม
ไม่ใช่เหรอสิบเซนสิบเซน
เจ็ดเซน
มาสิบเซนเหรอ
โอ้ลมลมดังเนาะ ลมแฮงโพด
เซนตัวนึง
ลมเนี่ยเด้อครับ ขีดดำบักโคลัมบี ที่หยิบเลย ดึงขึ้นง่ายๆเลยนะ
ง่ายๆครับง่ายๆ
อืมเขาเฮ็ดมาดีเนาะ
มันจะเบาไหมเนี่ย
ไปปลูกบ้านเฮาอีเป็นหัวบ่
โอ้ยเป็นเพื่อนแล้วครับเป็นเป็นเป็น
อืม
แล้วบ้านเขามันมีอันนี้บ่มีเหือนบ่
เอ้าอันนึงออกแล้ว จัก มาเห็นอยู่นี่ล่ะ
ครับ อยู่อันนั้นก็มี
อยู่ไส
อยู่ได้วันก็มี
ระบบน้ำ
เอาไปตำเอาไปตำ
ดำแล้วก็เปิดน้ำใส่
นะครับมันนี่ฝนตกเนี่ยฝนต้อยเนี่ยเลยดำไงดี
ฝนซอยดำง่ายแต่ว่าขี้ตมเนาะติดขา หลายคนบุบบับบุบบับคราวเดียว ดำมื้อนั้นลอยหนีเบิดจ้ะ <laughs> ลืมน้ำมันเบนซินแหม เห็นควักเอ้มลืมหั่นดอกมื้อหน้าเด้อ เออเตอ ฮะ มักซานลืมเดี๋ยวเห็นนะเอ๊ะลืมน้ำมันติดว่าดู
มันไม่สิริ
เอามายาหลังคาหลังคาหัว ผสมกับโฟมเบนซิน ได้ยังเรื่องก๋วยเตี๋ยวป่ะ
ปวดเดียวปวดเดียว คักคัก
<laughs>
ลงมือกันได้ไหม
โอ้ยข่อยบ่มีแอวแล้วมื้อนี้ปวดแล้ว <laughs> ทอกันหมดแล้ว
มาขับกันไม่เห็น
ฮะ
เขาไม่ได้เอาแต่ว่าทัดอยู่ในเรื่องไม่นะ
<laughs> ล็อกนี่เห็นบักโคลัมบีเลยครับเนี่ย อื้อ <laughs> นั่งใส่คักเนาะน่ะ
เอาไปหันหมู
บ่ทันหมู่
หันหมูอาจจะนอนอยู่นี่
อืม โอ้ยเจ้าดำมือเดียวซื่อๆคันเจ้าดำสองมือไว้ก็นี่
เอาสองรุ่นพร้อมกันเลยไปยังไงนะ
<laughs> เราต่ำ
อยู่มันเจ้าวะอยู่มันเจ้าวะ
<laughs>
ที่ตกว่ะ
ลง YouTube ถ่ายไปมันบ่ทันได้ลงเลย ถ่ายเพิ่นเบิ่งไปซั่นล่ะงานอิสราเอล
กดไลค์กดแชร์
อืม ระบบน้ำ ต่อไปจั่งซี้ล่ะครับ สิดำที่บ่ผักกาดนั่นอยู่ ดำสุดแถวพู้นครับทางพู้นก็ขี่รถไปแล้ว หือ คิดคิดฮอดผู้สาวแล้ว
กระโมก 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 สู้ตายสู้ตาย
สุดท้ายเด้อ
สู้บ่ตายหรอก
<laughs> ยก จัดเต็มกำลังพลเลยเนาะ
มีหลายพี่น้องเอ้ย
จบคลิปส่ำนี้ครับ
ไปแล้ว
<laughs> ทางพุ่นก็หลายครับ
มี
ช่วยสุดแถว ครับผมจบคลิปส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ